สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกปอมทั้ง 7 ตัวนะคะ 7 ตัวนี้ 2 คอกนะคะ ลูกค้าเนอะก็ตอนนี้เปิดจองนะคะ น้องจะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่ 12 เมษายน 65 นะคะ จะมี 2 คอกเนี่ยแล้วก็ 17 เมษายน 65 นะคะ ลูกค้าเนอะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แข็งแรงกินเก่งนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวผู้นะคะโทนสีน้ำตาลเข้มเนอะ นะคะ เลี้ยงดูแลง่ายค่ะ ลูกค้ากินอาหารเม็ดแล้วเนาะตัวที่สองนะคะ ตัวเมียนะคะ โทนน้ำตาลอ่อนเนาะ ตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะน้ำตาลอ่อนเหมือนกันนะคะ ตัวที่สี่นะคะ น้องเล็กเลย ตัวนี้ตัวเล็กสุดนะคะ ตัวเมียค่ะแข็งแต่แข็งแรงนะคะ ลูกค้าเนาะสีน้ำตาลนี้จะพร้อมย้ายบ้าน 12 เมษายนนี้นะคะ ส่วนโทนเราสีละมุนเลยนะอันนี้เป็นสีแฟนซีนะคะ ลูกค้าเนาะนี่หล่อเลยนะคะ ตัวผู้นะคะ นี่ marking สวยมากนะคะ โทนขาวตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ น้ำตาลอมส้มนิดๆออกครีมนะคะ มี mark สีขาวที่หน้านิดนึงนะคะ ลูกค้าเนาะนี่น่ารักนะคะ แข็งแรงนะคะอันนี้ด้านหลังเนาะ ต่อไปนะคะ สีขาวนะคะ เนื้อพื้นตัวจะขาวจั๊วเลยค่ะ จะมีน้ำตาลอ่อนเป็นขาวน้ำตาลนะคะ ลูกค้าตรงหน้านะคะสองข้างนิดนึงอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ เหมือนแมวเลยตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ตัวสั้นเลยนะคะนี่เนาะ โอเคเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ กลมๆเลยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ นี่แข็งแรงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ โอเคเนอะน้องอยู่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ